สวัสดีค่ะธาตุดินหรือผู้ที่เกิดในราศีมังกร ราศีพฤษภแล้วก็ราศีกันย์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะมาอัปเดตแนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับคุณประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมค่ะ การอ่านไพ่นะคะก็จะแบ่งเป็น2ช่วงค่ะ ช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็สำหรับช่วงหลังนะคะสำหรับคนโสดค่ะ มาเริ่มต้นอัปเดตกันเลยนะคะ พลังงานหลักของเจ้าชะตานะคะ ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเก็บอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกมากๆเลยนะคะ หรือบางท่านนะคะ เก็บเงินเพื่อที่จะ ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะ ซื้อสิ่งใหญ่ๆ หรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ ท่องไว้เลยนะคะ อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณน่าจะรู้แล้วแหละนะคะ ได้รับบทเรียนแล้วแหละว่าสุดท้ายแล้วค่ะ คนที่รักคุณที่สุดก็คือตัวคุณเองนั่นแหละนะคะ แล้วก็ เป็นช่วงเวลาที่รู้สึกเหน็บหนาวตัวคนเดียวค่ะ เก็บความรู้สึกนะ แล้วก็เก็บเงินด้วย คือ ความคาดหวังกับคนรอบข้างเนี่ยอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยนะ ไม่มีตัวช่วยค่ะ แต่อาจจะมีที่เขาแบบ เป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนรักที่ดีนะคะ ที่เขาไม่ทิ้งคุณไปไหน แต่ตัวเขาเองก็ลำบากใจค่ะ ช่วยเหลือคุณเยอะไม่ได้นั่นเองนะคะ แต่อย่างน้อยค่ะ ใน ท้องฟ้าที่มืดมิดก็ยังมีแสงดาวลิบหลีอยู่นั่นเองนะคะ นั่นคือกำลังใจของคุณ แต่กำลังใจที่ยิ่งใหญ่มากที่สุดก็คือตัวคุณเองค่ะ ไพ่ของเฮอร์มิตก็คือการ เป็นผู้รู้นะ การสันโดษปลีกวิเวกกันอยู่คนเดียวค่ะ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้อารมณ์เบื่อๆนะ แล้วก็เหมือนชีวิตมืดมนนะคะ หาทางออกไม่ได้ ย้ำคิดย้ำทำนะคะ รู้สึกน้อยใจกับโชคชะตาค่ะ อย่าคิดเยอะนะคะ ไพ่ของเฮอร์มิตนะคะ ก็คือฤาษีนักพรตหรือว่า บิดาของเทพซุสนั่นเองนะคะ เป็นการที่ การทบทวนชีวิตทบทวนบทเรียนเพื่อหาทางออก ที่จริงจังจริงๆในปลายอุโมงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แสงสว่างค่ะ ตะเกียงก็คือสติปัญญาแล้วก็ความรู้นะคะ คทาสีทองก็คือทองหรือทรัพย์สินสมบัติของคุณนั่นเองค่ะ แต่ชุดที่ใส่อะสีเทามากเลย ท่ามกลางหิมะที่เหน็บหนาวและอารมณ์อะค่ะ ท้องฟ้าที่มืดมิดนะคะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะแบบ อ้างว้างจังเลยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าไม่ว่าคุณจะผ่านทุกช่วงของชีวิตนั่นคือบทเรียนบททดสอบ เพื่อให้คุณนะคะ มีทางออกที่ไม่หลงทางอีก ไม่หลงผิดอีกนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่รู้สึกโดดเดี่ยวเหน็บหนาว แล้วต้องการคนที่ ใครสักคนหนึ่งวิ่งตามคุณค่ะ ในช่วงที่มืดมิดนะคะ คนเรามักจะเห็นคุณค่าของใครบางคนนะคะ คนที่เขาไม่เคยทิ้งคุณนะคะ ถึงแม้ว่าตัวเขาอาจจะไม่มีอะไรดีเลย สงครามสงบนะคะ อารมณ์ของคนก็จะแบบ สงบนิ่ง แล้วก็คิดออก คุณรู้ใจของตัวเองแล้วค่ะตอนนี้ คุณต้องการเริ่มต้นใหม่ ต้องการโอกาสใหม่ๆ จากทุกๆช่วงของชีวิตที่ผ่านมา ที่ผิดหวังและล้มเหลว คุณรู้ใจของตัวเองแล้วค่ะ ว่าสิ่งไหนที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองนะคะ สิ่งที่ทำได้ณเวลานี้ก็คือ อดทนแล้วรอคอย ให้สิ่งนั้นบังเกิดต่อหน้าของคุณเอง Judgment หมายถึงโชคชะตาและกรรม กรรมที่เกิดมาจากผลของการกระทำนั่นแหละค่ะ แต่โชคดีนะคะที่ คุณยังได้รับโอกาสนั่นเองอะค่ะ ก็เหมือนเราสอบไม่ผ่านอะ รู้สึกแย่แล้วอะ แล้วกลายเป็นว่าเขาเรียกตัวให้ไปสอบซ่อมใหม่อย่างเงี้ยค่ะ คุณได้โอกาสนั้นอย่างเงี้ยนะคะ อะไรก็ตามอะค่ะ ที่คุณรู้สึกว่ามันสายเกินไป โดยที่คุณยังไม่ได้รับการแก้ไขหรือจัดการเนี่ยค่ะ อย่ามัวแต่นึกถึงแต่เรื่องราวในอดีตค่ะ เริ่มต้นใหม่แล้วก็รีบทำตามหัวใจของตัวเองนะคะ ก่อนที่ เขาจะเดินจากไปค่ะ เรื่องราวเหล่านี้สามารถสลับกันได้นะคะ อาจจะเป็นตัวเขาเองค่ะ ที่กลับมาแล้วก็ออกมาแบบมาพูดว่าจะไปแล้วนะ จำเป็นจำใจที่ต้องไปแหละนะคะ อาจจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับความสัมพันธ์ โดยที่ตัวคุณอาจจะไม่ทำอะไร ต้องบอกเลยว่าปากไม่ตรงกับใจค่ะ เขาไม่ได้อยากจะไป ไม่ได้อยากจะพูดแล้วก็ทำแบบนั้นจริงๆนะคะ เป็นช่วงของการที่เราจะต้องไม่เก็บความรู้สึกอะค่ะ แต่เป็นช่วงที่เราจะต้องสื่อสารพูด ด้วยความจริงใจออกมานะคะ ซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับความสัมพันธ์และความต้องการของตัวเองค่ะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนะคะ ความสัมพันธ์ยังรู้สึกถึงความเหงา การไม่คุยกัน ความเงียบเข้ามาแทนที่นะคะ แต่เรารู้ค่ะว่าต่างคนก็ต่างคิดมาก ไม่ต่างกันเลย อาจจะคิดเยอะ ไม่กล้ารบกวนนะคะ กลัวว่าอีกคนหนึ่งอาจจะยุ่งวุ่นวายในเรื่องของภาระหน้าที่การงานอนาคตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ กลายเป็นความเข้าใจผิดทันทีเลยนะคะ เหมือนคิดเยอะคิดแยะไปเองอะค่ะ ทั้งๆที่รู้ดีนะคะ ความรักความผูกพันนี้ค่ะ ยังตัดกันไม่ขาดนะคะ แต่ก็ไม่ได้ตัดสินใจที่มันเด็ดขาดและชัดเจน เพียงแค่อยากประคับประคองแล้วก็ไปต่อแบบนี้เรื่อยๆค่ะ ยังอยากมีกันและกันอยู่นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะ ยังรักยังผูกพันยังยอมรับความจริงไม่ได้ที่แม้กระทั่งตัวเราเองจะไปจากตรงนี้ หรือว่าให้เขาออกไปจากตรงนี้ ถึงแม้ว่าเราพูดจบกันด้วยดี เพื่อเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ หรือว่าเป็นทางออกที่ดีของความสัมพันธ์ คือมันเป็นคำพูดที่สวยหรู แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ เพราะใจอะค่ะ บอกว่าเรารักเราผูกพันกันนะ เราอยากมีกันและกันแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะพยายามคิดดีคิดบวก แต่ไม่จำเป็นที่จะต้องคิดเผื่อคนอื่นนะคะ ตอนนี้ค่ะ แม่หมอมองว่าคุณต้องจัดการกับความรู้สึกของตัวเองแล้วแหละนะคะ ค่อนข้างคิดเยอะฟุ้งซ่าน แต่คิดว่าฉันเข้าใจคุณ แต่จริงๆแล้วไม่ได้เข้าใจกันเลยนะคะ ก็เป็นช่วงของการที่ต้องประคับประคองค่ะ แล้วก็อะไรที่หยุดนิ่งมันหมดเวลามันเสียเวลาแล้วนะ ถึงเวลาที่เราจะต้องเคลียร์ความรู้สึก เคลียร์ความสัมพันธ์ แล้วก็ไปต่อแล้วนั่นเองค่ะ ปักนี้นะคะ ธาตุดินค่ะ เติมเต็มนะคะ แล้วก็ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเองค่ะ พูดออกไปนะคะ ให้ชัดเจนค่ะ ไม่ต้องคิดเอาเองนะคะ ข้อความจากเขานะคะ เพราะคุณดีกับเขาค่ะ ทำให้เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้ ไม่สามารถที่จะใจร้ายกับคุณได้ คิดเยอะแล้วนอนไม่หลับอะค่ะ เขาลุ่มหลงรัก รักในตัวคุณมากๆนะคะ ลุ่มหลงรักในตัวคุณมากอะค่ะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะยากลำบาก แล้วก็อาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ ก็เขายังไม่พร้อมที่จะปล่อยมือจากคุณไปค่ะ คิดเยอะเรื่องของคุณนะคะ นอนไม่หลับด้วยค่ะ วางไม่ลงด้วยนะคะ คุณได้รับชัยชนะจาก ประสบการณ์นะคะ แล้วก็จากความอดทนนะคะ หรืออะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างค่ะ แม่หมอมองว่าตอนนี้คุณชนะใจคนรักของคุณแล้ว คุณเข้มแข็งและอดทนมากๆเลย ที่จะยืนหยัดหยัดยืนด้วยตัวเอง เข้มแข็งด้วยตัวเอง ใช้เหตุผลเป็นองค์ประกอบ ไม่เรียกร้องความเห็นใจค่ะ แต่บางครั้งคนเราไม่จำเป็นที่จะต้อง เข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้นะคะ ทำตามหัวใจตัวเองบ้างก็ได้ค่ะ ในเรื่องของความรักนะคะ ไม่มีกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้น ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้กับทั้งตัวคุณแล้วก็คนรอบข้างนะคะ ส่วนในด้านของความรักแม่หมอมองว่าน่าจะเป็นช่วงที่เราน่าจะ เลือกที่จะ คัดกรองสิ่งดีๆให้กับตัวเองค่ะ เพื่อผลงานที่ดีเพื่อความมั่นคงให้กับตัวเอง การกลับมาเป็นตัวของตัวเองอีกครั้งนั่นเอง บางท่านอาจจะมีการเลือกงานออกจากงานย้ายงานด้วยเหตุผลต่างๆ หรือการทำกิจการของตัวเองนะคะ เป็นช่วงที่เหน็ดเหนื่อยการตัดสินใจที่มีเหตุและผลสุดท้ายแล้วค่ะ รู้สึกสบายใจแล้วก็เป็นเจ้านายของตัวเองนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าได้รับชัยชนะจากอุปสรรคต่างๆ ทั้งเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก เรื่องของความรัก แล้วก็อุปสรรคในด้านของหน้าที่การงานนั่นเองค่ะ ในปักนี้นะคะสำหรับธาตุดินค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณน่าจะ อยากจะออกมาจากสถานการณ์ต่างๆ ความเข้มแข็ง การไม่ง้อใครนะ แล้วก็อยู่ได้ด้วยตัวเอง แต่กลายเป็นว่าหลายๆอย่างกลับพลิกผันนะคะ ทุกคนต้องการตัวคุณ ต้องการเรียกตัวคุณ ต้องการให้คุณ อยากให้โอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ ในทุกๆเรื่องเลยค่ะ และเช่นเดียวกันนะ เรื่องของความรักก็เหมือนกันค่ะมีสิ่งท้าทายรอคุณอยู่ข้างหน้า คุณอาจจะสนุกกับการที่ไปข้างหน้าเรื่อยๆ แต่กลายเป็นว่าตัวเขาวิ่งตามอะค่ะ แล้วมาเป็นอุปสรรคที่ท้าทายที่ยืนอยู่ข้างหน้าของคุณ ที่คุณจะต้องตัดสินใจ ไพ่บอกว่าระมัดระวังในการตัดสินใจด้วยนะคะ ความสัมพันธ์นี้ยังตัดกันไม่ขาดค่ะ แต่เราพยายามที่จะ move on พยายามที่จะลบความรู้สึกแต่ลบยังไงก็ลบไม่ได้นั่นเองนะคะ มองหาความชัดเจน ความมั่นคง เป็นตัวของตัวเองนะคะ ความบังเอิญนะคะ เหมือนที่แม่หมอบอก ใครที่ผิดหวังรอคอยอะไรอยู่ค่ะ สุดท้ายคุณจะสมหวังอย่างที่ไม่คาดคิดมาก่อนเลยนะ ความบังเอิญด้วยค่ะ คนที่ทิ้งเราไปจู่ๆเขากลับเข้ามาเห็นคุณค่า เขาวิ่งตามเรา หรือว่างานที่เรารู้สึกว่า ตอนแรกเขาไม่ได้เห็นคุณค่าในตัวเรา เราออกมาเขาเรียกเรากลับไปอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าอะไรก็ตามผู้ใหญ่ที่เคยแบบปฏิเสธ วันนี้เรียกตัวคุณไปใหม่ เหมือนการสอบซ่อมอะค่ะ สอบไม่ผ่านตอนแรกแต่ตอนนี้สอบซ่อมนะคะ เพราะว่าดูเหมือนความบังเอิญเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณแล้วนะคะ ก็ความบังเอิญไม่ได้มาบ่อยๆนะคะ มาแล้วก็รีบไขว่คว้าเอาไว้แล้วค่อยตัดสินใจทีหลังก็ยังไม่สายค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับธาตุดินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คนโสดธาตุดินนะคะ มาอัปเดตแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกันเลยค่ะ คนโสดนะคะ เป็นคนที่พูดจริงทำจริงค่ะ รักใครรักจริงนะคะ เจ้าระเบียบเป๊ะๆ พูดจาขวานผ่าซากนะคะ มีอำนาจในตัวเองค่ะ บางท่านอาจจะเป็นทหารตำรวจนะคะ ผู้ที่รักษาความระเบียบเรียบร้อย เจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการได้ด้วยนะคะ พูดจริงทำจริงรักใครรักจริงนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นบุคลิกที่ดีสำหรับคุณ แต่ว่าอาจจะเป็นข้อเสียสำหรับคนอื่นก็ได้นะคะ บางท่านอาจจะชอบ บางท่านอาจจะไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะ ความมุทะลุอะ อยากได้มาจะต้องแข่งขันค่ะ การได้รับชัยชนะอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคุณไม่สามารถที่จะบังคับให้ใครมารักแล้วก็ชอบคุณได้นั่นเองนะ อดีตที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เหมือนการต่อสู้เพื่อให้ได้มาได้รับชัยชนะ การแข่งขัน เพื่อเป็นที่หนึ่งอะค่ะ สุดท้ายคุณจะรู้ว่าความพ่ายแพ้คืออะไร ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับมาทบทวนตัวเองอะค่ะ การมุทะลุ ความใจร้อนไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะ และช่วงนี้งานเข้าอาจจะทำให้หัวเสียบ่อยๆได้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้องระมัดระวังนะคะ คำพูดการกระทำกับคนรอบข้าง หรือแม้กระทั่งคนรอบข้างมาเบียดเบียนเราหรืออะไรก็ตาม ช่วงนี้อาจจะค่อนข้างดุดันนิดนึงนะคะ ถึงเวลาที่เราจะต้อง สงบสติอารมณ์ทบทวน คือแม่หมอมองว่า บางอย่างอะทำไปแล้วมันอาจจะ ทำให้คุณรู้สึกเสียดายผิดหวังหรือว่าอยากจะกลับไปแก้ไขแบบนี้ได้ด้วยนะคะ การมีคนที่รักอะค่ะ ยังดีกว่าไม่มีใครนะคะ ก็เป็นช่วงที่งานเข้าแล้วก็เบื่อหน่าย จริงจังตั้งใจแต่ทำไมถึงผิดหวังกับทุกๆเรื่องในชีวิตอะค่ะ หรือแม้กระทั่งเพราะว่าได้รับบทเรียนในอดีตที่ผ่านมาเลยทำให้คุณเข้มแข็งในวันนี้ กลายเป็นต้องแบบ ยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองอะค่ะ เรื่องของความรักก็เช่นเดียวกันนะคะ โชคชะตาเข้าข้างคุณแล้วนะคะ คนโสดค่ะ Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้ว อะไรที่ติดขัดหยุดชะงักหยุดนิ่ง ตอนนี้ถึงเวลาที่มันกำลังขับเคลื่อนไปต่อข้างหน้าแล้วนะคะ Wheel of Fortune ก็คือไพ่ของกงล้อแห่งโชคชะตา ความโชคดี เวลาแล้วก็โอกาสนั่นเองค่ะ มาอยู่ตรงหน้าของคุณแล้ว มาพร้อมกับ Judgment นะคะ โอกาสดีๆที่มาพร้อมกับเรื่องของโชคชะตานะคะ ก็ถ้าเป็นเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ความซื่อสัตย์ของคุณค่ะ คือทั้งโลกเนี้ยเขารู้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้น โอกาสนี้เป็นของคุณค่ะ การได้เริ่มต้นซ้ำหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือว่าการขับเคลื่อนไปข้างหน้านะคะ เพราะไพ่ชะตากรรมหมายถึงทั้งบุญและกรรมเลย กรรมที่มาจากการกระทำก่อนหน้านี้ค่ะ พอ Wheel of Fortune ขึ้นมาก็คือเหมือนกับว่าอย่าท้อใจเลยว่าคนดีทำไมถึงไม่ได้ดีนะ เนี่ยค่ะ คุณกำลังจะได้รับสิ่งนั้นที่คุณต้องการที่รอคอยแล้ว ทุกอย่างค่ะ เรารู้สึกว่าโอ๊ยโล่งใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นั่นคือความดีของคุณค่ะ ทีนี้ในด้านของความรักนะคะ ไพ่โชคชะตาขึ้นมาแล้วค่ะ มีเรื่องฟุกๆเกิดขึ้นนะคะ พรหมลิขิตค่ะ ความเหน็ดเหนื่อยและความสมหวัง มีโชคฟุกๆเข้ามาด้วยนะคะ การเงินค่ะ แล้วก็ความรัก อาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งเก่าแล้วมาเริ่มต้นใหม่หรือว่าเป็นสิ่งใหม่ไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ จะมีนักลงทุนที่เขาอยากจะมาลงทุนหัวใจนะคะ คุณจะไม่เหนื่อยแล้วก็อยู่คนเดียวอีกแล้วค่ะ มีโอกาสเป็นธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันค่ะ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าหรือว่าคนที่ทำให้คุณฟุ้งซ่านคิดเยอะ ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูได้ด้วย ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นใครเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายกันบังเอิญมาเจอกัน เป็นคนที่เคย ทำให้คุณคิดเยอะนะคะ ไม่ว่าเป็นเพื่อนเป็นผู้ร่วมงานหรือการแนะนำก็ตามแม่หมอมองว่า ความสำเร็จความใฝ่ฝันของคุณค่ะ ถูกเติมเต็มแล้วนะ มันเป็นจริงแล้วค่ะ สิ่งนี้ไม่ใช่แค่ความฝันนะคะ คุณจะมีเช้าวันใหม่ มีการเริ่มต้นใหม่ ได้รับโอกาสใหม่ๆค่ะ เป็นข่าวดีของคนโสดนะคะ ที่เหมือนได้รับโอกาสต่างๆค่ะ มาพร้อมกันหมดเลย ทั้งเรื่องของ หน้าที่การงานนะคะ เรื่องของการเงินค่ะ โชคลาภ ความสำเร็จ แล้วก็ยังมีเรื่องของ ความรักเข้ามาด้วยนะคะ บางอย่างอาจจะเกี่ยวข้องกับสิ่งเก่า แล้วเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เหมือนปัดฝุ่นแล้วเริ่มต้นใหม่ บางอย่างก็คือเป็นอะไรที่เริ่มต้นใหม่เลย ซึ่งทุกอย่างค่ะ ไพ่ชะตากรรมก็คือกรรมที่มาจากการกระทำของคุณนั่นเองนะคะ ทำสิ่งไหนได้รับสิ่งนั้น เพราะฉะนั้น เป็นช่วงเวลาที่เหน็ดเหนื่อยก็อย่าเพิ่งย่อท้ออย่ายอมแพ้นะคะ เดี๋ยวความสำเร็จกำลังรอคุณอยู่ข้างหน้า มันจะถูกประกาศผล จะถูกตัดสิน ใครที่ปิดทองหลังพระสุดท้ายค่ะ ทุกคนก็จะเห็นคุณค่า เห็นผลงานของคุณ แล้วก็ให้โอกาสคุณนั่นเอง แต่ตรงกันข้ามกันด้วยนะคะ ปิดทองหลังพระเนี่ยทำอะไรไม่ดี เดี๋ยวจะถูกประกาศผลเป่าประกาศในสิ่งนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะแม่หมอเชื่อว่า Wheel of Fortune ขึ้นมาแล้วหลายๆอย่างที่ติดขัดหยุดชะงักเนี่ยจะได้รับการไปต่อนะคะ เป็นโอกาสเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยค่ะ คนโสดจะไม่เหงาอีกแล้วนะคะ จะมีคนที่เขามีเสน่ห์ค่ะ เข้ามาตกหลุมรัก เข้ามาแบบเชื้อเชิญ เข้ามา โปรยเสน่ห์นะคะ เขาคนนี้จะ แสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าเขาชอบคุณนะคะ หนึ่งถ้วยก็คือนักรักนั่นเองนะ มีโอกาสเป็นธาตุน้ำได้ด้วยค่ะ มีนกรกฎพิจิกนะ หรือว่าคนที่เคยมีกำแพงสูงๆมากๆ จู่ๆก็กลับมาชอบคุณเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่นึกไม่ฝันไม่คิดมาก่อนว่าเขาจะมาชอบคนอย่างเรานะคะ หรือไม่ก็อาจจะเป็นพ่อไม้แม่ไม้หรือว่าคนที่รักเพศเดียวกันได้ด้วยค่ะ คุณจะไม่เหงาอีกแล้วนะคะ แต่กลายเป็นว่า ตื่นเต้นคิดมากค่ะ จัดการเวลาไม่ถูกนะคะ ช่วงนี้อารมณ์เซนซิทีฟก็ พยายามที่จะ balance ทั้งเรื่องของภาระหน้าที่การงานนะคะ ด้วยเหตุผลแล้วก็อารมณ์ความรู้สึกความรักอย่างเงี้ยค่ะ ก็บริหารจัดการให้มันดี อย่าให้มันเยอะไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะคะ คนโสดจะมีความรักแล้วนะคะ เขาคนนี้จะเข้ามาแบบจู่โจมมากเลย เปิดตัวมากเลย แสดงออกชัดเจนมากเลยนะคะ ว่าเขาชอบคุณค่ะ ฟังเสียงหัวใจของคุณนะคะ สัญชาตญาณของคุณนะคะ เชื่อถือได้ บางครั้งนะคะ คุณอาจจะแบบใส่ใจคนอื่นมากจนเกินไปนะคะ กลับมาฟังเสียงหัวใจของตัวเองบ้างนะ ความเป็นแม่ถึงเวลาที่คุณจะต้องลงมือทำอะค่ะ มองย้อนกลับไปนะคะ จากอดีตนะคะ สู่ปัจจุบันเพื่อที่จะวางแผนอนาคตที่สดใส สิ่งสำคัญนะคะ คุณต้องเข้าใจเป้าหมายในชีวิตของตัวเองอะค่ะ อย่าปล่อยคำตัดสินของตัวเองและคนอื่นไป แม่หมอมองว่าถึงเวลาที่เราจะต้องกลับมาทบทวน แล้วก็ฟังเสียงหัวใจของตัวเอง การลงมือทำในบางสิ่งบางอย่างค่ะ ไพ่ของ The Empress ก็คือไพ่ของคุณแม่นั่นเองนะคะ ก็ การที่บางอย่างค่ะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จไม่ว่าจะทุกๆเรื่องในชีวิตเราก็ต้องลงมือทำนะคะ มีโอกาสแต่งงานค่ะ มีโอกาสเจอเนื้อคู่ของตัวเองนะคะ มีโอกาสเป็นรักทางไกลคนต่างชาติได้ด้วยค่ะ คิดว่าเจอคนที่ใช่แล้วค่ะ รักษานะคะ อย่าตั้งคำถามค่ะ แต่จงศรัทธาแล้วก็เชื่อ เดินไปตามความเชื่อของคุณเลยนะคะ ไพ่บอกว่ามีตัวเลือกที่ดีกว่าค่ะ คุณแค่มองไม่เห็นสิ่งต่างๆ หรือว่ามองไม่ชัดเจน หรือว่าหนีความจริงนั่นเอง ไพ่บอกให้คุณค่ะ จงแสดงอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกของตัวเองออกไปค่ะ จงเชื่อในความดี เชื่อในความรัก เชื่อในพรหมลิขิตนะคะ อย่าอยู่กับภาพลวงตาค่ะ จงเผชิญกับความจริง เห็นไหมคะว่าคุณนะคะ คู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆ ความยืดหยุ่นจงอยู่เหนือความทุกข์ยาก นั่นแสดงว่าบางครั้งเราอาจจะตั้งกฎเกณฑ์ให้กับชีวิตมากจนเกินไป ลอง ยืดหยุ่น อย่าไปตีกรอบให้มันเยอะนะคะ ลองแบบ รั่วบ้างก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องเป๊ะๆมากจนเกินไป สุดท้ายแล้วไพ่บอกว่า คุณเป็นคนดีค่ะ แค่คุณศรัทธา แล้วก็เชื่อ แสดงความรู้สึกของตัวเองออกไปค่ะ เนื้อคู่มาแล้วมาอยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ เป็นคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันค่ะ เป็นกำลังใจให้กับธาตุดินด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ